สถานีสามยอดเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เส้นทางรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคลและสายฉลองรัชธรรม อยู่ในพื้นที่แขวงวังบุรพาภิรมย์และแขวงสำราญราษฎร์ บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์รอบนอก การออกแบบก่อสร้างจึงต้องคำนึงถึงทัศนียภาพและสถาปัตยกรรมของพื้นที่โดยรอบเป็นหลัก คณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์เคยใช้ชื่อว่าสถานีวังบุรพา เพราะต้องการสื่อถึงย่านวังบุรพาและวังบุรพาภิรมย์ แต่เมื่อสถานีอยู่ใกล้แยกสามยอดมากกว่า จึงเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีสามยอด แล้วสร้างอาคารทางเข้าสถานีสามหลัง แบบสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้า ผสานกับสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสที่มีความโอ่โถง โปร่งสบายด้วยลมจากภายนอก ทางเข้าสถานีและผนังโดยรอบเป็นลักษณะประตูบานเฟี้ยมแบบบ้านเรือนในสมัยก่อน จึงดูกลมกลืนไปกับพื้นที่ใกล้เคียง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย